สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีเปลี่ยนซีลโช๊ค Zoomer นะครับ zoomer X ตระกูล Zoomer ตระกูลพวกโช้คหัวกลับนะเนี่ยกับพวก MSX นะทุกคน อันนี้ซีลมันรั่วอันดับแรกเราก็ถอดถอดออกจากรถก่อนนะ แนะนำให้คลายหัวน็อตนี้ก่อน ตอนที่อยู่ในแผงคอมันจะได้มีที่จับนะคนเนี่ยตัวเนี้ยใช้เป็นครีมก็ได้เราไม่มีกุญแจใหญ่นะจะใช้เป็นไอ้ประแจเลื่อนหรือว่าครีมก็ได้นะเนี่ยแล้วก็ตอกคลายอยู่ในรถเนี่ยอันนี้ก็เราคลายแล้วนะคลายจากในรถแล้วนะครับ เราก็ถอดหัวนี้ออกสำหรับใครที่ไม่มีบล็อกนะก็แนะนำให้ใช้ครีมล็อกหนีบเนี่ยหนีบตัวนี้แล้วก็ขันหกขันหกเหลี่ยมตัวนี้แต่นี้ใช้บล็อกยิงเนี่ยถ้ามีบล็อกจะง่ายหน่อยนะคนถอดน็อตตัวนี้ออกตัวแล้วก็ตัวนี้นี่ก็มีทุกอย่าง
ซื้อขนมจีบ
แต่ว่าฝั่งนี้มีน้ำมันใช่ไหม
ขนมจีบ
แล้วก็ถอดซีล
ดัดสายเบอร์สามร้อยอะสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยสี่ร้อยถอดซีลตัวนี้ลงปุ๊บแล้วจะมีนี่ซีลในอุ้ยอุ้ยไอดี
ได้สิ
ถอดกิ๊บออกอันนี้ผมเรียกว่าเขางอ นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้ อะไรก็จะมี ตัวนี้เป็นลิ้น นี่นะ ตัวนี้จะเป็นปิ้นล็อก ค่อยๆแงะนะเดี๋ยวหักนะ เนี่ยเราก็แงะออก หนึ่งตัวตัวเล็ก แล้วตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้ เล็ก
ยุ่งดูหลานด้วยนะ ดูอะไรอย่าไปข้างนอก สิงโตมา เดี๋ยวจ๋าสิงโตมา อันนี้ กูดูอยู่นี่กูดูนี่
นี่ซีล ซีลเก่ามันเป็นสนิมทุกคนเห็นไหม เห็นป่ะ เราทำไมมันรั่วเพราะว่ามันน่าจะโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยมัน ก็รั่ว ถอดตัวนี้ออกตรงล่าง ส่วนตอนใส่แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะแล้วก็ใส่ซีล อันนี้เป็นซีล ซีลโชคหน้า ก็สั่งเป็นของพวก zoomer พวกอะไรเนี่ยก็จะ ให้มา มันใส่แล้วก็ สวมถุงนิดนึง สวมถุงกัน ถุงเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ มีไงแล้วก็ใส่ กันซีลมัน กันซีลมันขาดนะทุกคน แล้วก็หมุนเข้าไป นี่ให้ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ซีลน้ำมันไปเลย หันให้ถูกทางแล้วทุกคน เนี่ยต้องหันฝั่งนี้ออก ฝั่งนี้อยู่ ข้างใน ฝั่งนี้ลง มันจะไม่เหมือนกันนะ ฝั่งตัวหนังสือลง เป็นแบบนี้ ใส่เข้าไปนี่ตรงนี้ แล้วก็ใส่แหวน แหวนนี้ตัวแรกอันนี้แหวนตัวแรก นี่ปลอกเหล็ก สองแล้วก็ปลอก ปลอกพลาสติก กระปอกเล็ก นี่เราก็ทำความสะอาดในรูนี้นะทุกคน แล้วก็ ใส่เข้าไป เป็นด้ามพลาสติกเคาะไปก่อน เคาะเข้าประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้จะเป็นซีลซีลตัวเก่าทุกคน เห็นไหมนี่เป็นซีลตัวเก่านะเราจะบิดเข้าไป ยกแล้วใช้ค้อนตีตรงนี้ เพื่อจะได้ ไม่โดนแกนระหว่างนี้ เราจะ ตรงนี้จะไม่ได้ใช้ ใช้เป็นไม้หรืออะไรก็ได้นะเคาะ ใช้เป็นไม้แบบนี้ก็ได้นะ ใส่ นี่เป็นซีลกันฝุ่น แล้วก็ทำงี้เลย แทกปักเข้าไป นี่เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย น้ำมันน้ำมันก็ใช้อยู่สองร้อยยี่สิบ กว่านะอันนี้สองร้อย แล้วก็ใส่ กระป๋องนี้เลย ก็ยิงน็อตนี่ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้ครับ วิธีเปลี่ยนซีล zoomer x ของตระกูล MSX นะโชคหัวกลับ ไม่ยากครับลองไปทำกันดู